นิชคุณ เปิดความลับวงการ K POP ที่ต่างชาติต้องโดนสกัดดาวรุ่งสุดๆ หากเอ่ยชื่อของนิชคุณ หรเวชกุล หรือนิชคุณ ทู พี เอ็ม เชื่อว่าหลายคนก็รู้จักเขาเป็นอย่างดี เขาคือคนไทยคนแรกที่ไปเดบิวต์กุยทางให้กับน้องๆรุ่นใหม่ในวงการไอดอล K POP จนแฟนๆก็ขนานนามให้ว่าเป็นเจ้าชายเมืองไทย หลายคนทราบดีว่าต่างชาติที่ไปเดบิวต์ทำงานในเกาหลีใต้ มักจะถูกกดให้ต่ำกว่าคนชาติเดียวกันตลอด ล่าสุดนิชคุณได้พูดถึงประเด็นนี้ ผ่านการสัมภาษณ์ในช่อง Archive K ว่าไม่รู้ว่าจะออกอากาศได้ไหมนะครับ ต่างชาติทำได้แค่สามงานพร้อมกัน ถ้าอาทิตย์นี้ผมไปออก เค บี เอส เอ็ม บี ซี เอส บี เอส คือช่องโทรทัศน์ของเกาหลี ก็ไปงานอื่นไม่ได้แล้ว หรือถ้าไปสองงานก็จะรับโฆษณาได้อีกแค่หนึ่งชิ้น คนจัดตารางงานน่าจะปวดหัวมากกว่าผม เพราะผมต้องบินไปๆมาๆเพื่อต่อวีซ่าทุกหกเดือน ค่อนข้างยากที่ต้องพูดเกาหลีออกอากาศ ผมอยากพูดอะไรเยอะมากแต่ก็พูดไม่ได้ ถ้าสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยหรืออังกฤษ ก็จะสนุกกว่านี้ ผมได้แต่พูดว่าใช่ครับ สุดยอด ไม่ครับ ผมกังวลมากที่พูดได้แค่นี้ บทสัมภาษณ์ของนิชคุณกำลังเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์ แฟนๆก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย ทั้งชื่นชมและให้กำลังใจ แม้ว่านิชคุณจะถูกกีดกัน แต่ความหล่อความสามารถของเขาก็เป็นที่ยอมรับจนมีชื่อเสียงโด่งดังมากมาย